ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะวันพุธที่23ตุลาคม2556วันนี้เป็นวันปิยะมหาราชาใครที่หยุดก็ดูรายการของเราได้ก่อนนะคะวันนี้นะคะมีนอยู่ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรเงินล้านค่ะแต่ว่าเขาจะได้เงินล้านยังไงนะคะเรื่องราวของเขาจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับเขาพร้อมกันเลยค่ะ คุณจาพันและตอนนี้นะคะมิ้งก็อยู่กับคุณทวิตเพชรพงษ์แล้วนะคะซึ่งคุณทวิตเพชรพงษ์เป็นเกษตรกรซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นหนุ่มโรงงานแล้วก็มาเป็นเกษตรกรอีกเอ้ยังไงเดี๋ยวเรา่วมพูดคุยเขาดีกว่านะคะจะได้รู้ว่าเอ้ยังไงเป็นเกษตรกรเป็นหนุ่มโรงงานเป็นเกษตรกรอีกสวัสดีค่ะสวัสดีครับอธิบายหน่อยหนุ่มกำลังงงค่ะคุณผู้ชมก็กำลังงงเหมือนกันว่ามิ้พูดอะไรคะพ่าจริงๆแล้วผมเกิดมาจากชาวนาก็คือเป็นลูกชาวนา รับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างดำนาะนะมาตั้งแต่เด็ก<ง>อพอถึงช่วงหนึง่งวิธีการทำนามันเปลี่ยน<ง>นะฮะ<ง>ก็แรงงานคนมีรถดำมีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาหันจากทำนาดำไปทำนาหวานน้ำตมเพราะช่วงนั้นแรงงานในภาคเกษตรก็จะตกงานงก็ต้องหันหลังให้กับเกษตรแล้วก็เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมค่ะมองไปพื้นที่รอบๆนี่เห็นป้ายว่าเพาะกล้ารถดำนาอันนี้หมายความว่าอย่างไรคะก็สำหรับรถดำนาจะต,ต้องมีการเพาะกล้า นะฮะเพราะกล้าสาหรับที่จะใส่กับรถดํานาโดยเฉพาะเลยมันก็จะต้องมีขั้นตอนมีกรรมวิธีมีมีขั้นตอนเยอะพอสมควรที่จะทํากล้าเพื่อให้กับรถดํานาค่ะนะก็มีหลายขระนวนอยารเดี๋ยวพาชมเราเห็นบอกว่าตอนนี้กล้าของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นเพราะอะไรมีเทคนิคอะไรก็จากประสบการณ์ด้วยเนาะกับปัญหาหลายๆอย่างที่เราพบมาแล้วก็พยายามค้นหาสิ่งดีๆเข้ามาก็ค้นหามานานตัว ที่จะมาทําให้รากข้าวแข็งแรงะนะครับก็ค้นหามาว่าจะเป็นฮอร์โมนน้ำดำหรือว่าอะไรที่ว่าดีดีก็เอามาพิสูจน์ก็ามาทดลองกันนะครับก็จะมาเจออ๋อค่ะแล้วอย่างอย่างอย่างตัวสารสารปรับสภาพดิปเีงเองให้เราเริ่มรู้จักได้ยังไงคะก็มีน้องรถดํานาด้วยกันหรือลูกค้าที่เขาเดิมเขาเขาเขายังไม่มีรถด,ดํานาเขาเป็นลูกไล่ลูกค้าเราแต่ว่าเขาเอาไอ้ตัวเขามาทดสอบมาบอกว่าตัวนี้ฉีดให้ผมได้ไหม พอเขาเอาเขามาฉิมแล้วก็เห็นความแตกต่างว่าเออรากของเขาทาไมมันขาวมันสวยมันแน่นดีเขาใช้ก่อนเราใช้ก่อนเราแล้วเราเห็นว่ามันดีแล้วก็ถามเขาว่ามันคืออะไรเ้าบอกสารประกอบสภาพกินเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของรากทําให้รากแน่นรากแข็งแรงแล้วก็ได้เอามาทดลองใช้แล้วเริ่มใช้นานหรือยังก็เริ่มใช้ได้สักเดือนหนึ่งแล้วครับแล้วเห็นความแตกต่างไหมเห็นความแตกต่างแล้วลักษณะมันเป็นยังไงบ้างคะรากจะยึดติดกันแน่น นะครับแล้วก็ม้วนความเสียหายจะน้อยลง<น>ะ,ะต้นข้าวแข็งแรงค่ะแต่ตอนนี้พักกรอดก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับพี่ทวิตกันต่อนะคะพี่ทวีตพาไปดูขั้นตอนต่างๆ,ๆเกี่ยวกับเพาะก้านะคะจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวมาชมช่วงหน้าค่ะลัามาอยู่ในช่วงที่2ของรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะในช่วงนี้น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าพี่ทวิตนะคะพาเรามาดูขั้นตอนของการเพราะลูกก้าเพาะก้าใช่ไหมคะ,ค,ค,ะค่ะเริ่มต้นขั้นตอนในเริ่อยังไงบ้างพี่ทวิตอธิบายให้ฟังหน่อยก็เริ่มเริ่มขั้นตอนแรกก็คือเมล 24ชั่วโมงก็คือหนึ่งวัน24ชั่วโมงอันนี้คือแช่เป็นกระสอบเลยแช่ทั้งกระสอบเลยครับแช่ไปทั้งกระสอบเลยบ่อนี้ก็อยู่ประมาณ40-60กระสอบวันนี้เราแช่ไป40กว่ากระสอบแต่ว่าตอนแช่เนี่ยเราจะใส่ตัวอ๋อที่บอกว่าขั้นตอนที่ปัจจุบันนี้ลากมีลักษณะที่ดีขึ้นค่ะขั้นตอนทำยังไงบ้างคะพี่เละลายสักนิดนึงบางทีเปละลายในนู้นแล้วมันมันกว้างเกินไปแล้วก็จะละลายใส่ภาชนะนีเราก็จะ เพื่อที่ให้มันไปได้ทั่วถึงทุกทุกเนื้อที่ใช่ไหมฮะแล้วอย่างตัวสารปรับสภาพดินนะคะเราใส่ไปตอนตอนแช่ข้าวหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมพี่ทวิตใช่แล้วเราต้องใช้ขั้นตอนอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอะ่ะก็เพื่อไม่ให้มันปกติแล้วเราจะเปิดทิ้งเปิดน้ำเนี่ยเปิดทิ้งเลยแล้วก็เอาข้าวลงใหม่แช่ใหม่แต่พอเรามาใช้สารปรับสภาพตัวนี้แล้วเราก็ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งน้ำนี่เดี๋ยวเราจะดูดเข้าไปใส่ถังทั้งทั้งทั้งสามถังนั้นแล้วสามถังนี้คือเป็นน้ํำทาไว้ทําอะไระคระเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในขบวนนการผลิตอีกทีหนึง่งอ๋อก็คือสามารถเอาไปใช้ซ้ําได้อีกใช่ครับอ๋ออันนี้ก็แช่ไว้หนึ่งนี่สี่ชั่วโมงก <24 S 1> ี่ยันยี่สิบสี่ชั่วโมงอืมโอเค เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ที่เอาข้าวไปหมักบ้างค่ะเดี๋ยวไปดูที่ขั้นตอนที่2หลังจากที่เราแช่แช่ข้าวไปแล้ว24ชั่วโมงใช่ครับค่ะแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของข้าวที่ผ่านการแช่แล้วก็บ่มลักษณะของการบ่มก็จะเป็นคล้ายๆเนี้แต่ว่าเอาเหมือนเอาผ้ามาคุมไว้ก็เอาขึ้นจากน้ําแช่24ชั่วโมงแล้วเอาขึ้นจากน้ํามาตั้งไว้ค่ะแล้วก็เอาผ้าคุมอีกชั่โมงแค่้48ชั่วโมงยี่สิบส48ชั่วโมงาก็รวมๆแล้วก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ ฮะนี่คือผ่านการแช่มา24ชั่วโมงแล้วก็บ่มมาอีก24ชั่วโมงก็จะเริ่มมีรากใช่ไหมฮะค่ะเาจะเห็นข้าวเริ่มออกรากขาวๆอ๋อนี่ก็เป็นเป็นข้าวที่ผ่านขบวนการแช่บ่มที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเอาไปโรยลงถาดนะครับแล้วก็หลังจากโรยลงถาดแล้วเราจะไปบ่มอีก48ชั่วโมงก่อนที่จะเอาไปลงแปลงนาะค่ะนั้นเดี๋ยวเราดูขบวนการตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูที่ ที่อยู่ในถาดที่บ่มไว้24ชั่วโมงกับที่48ชั่วโมงก่เป็นยังไงหาคุณฝันว่าอยากจะมีบ้านรา้าเป็นล้านไมอยู่อย่างสบาย งินท้องมากพอเพียงปล่อยใสจจ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวลเหมือนวันนี้อากมืฝันว่าอยากมีรถยนต์ขับบนฉนนนคนมองว่าดูดีอยากจะท้องเที่ยวไปมากมายมีทุกทีหลังจากที่ผ่านขั้นตอนเมื่อสักคู่มา<ะ>ก็คือเอาใส่ถาด หลังจากนั้นแล้วก็เป็นยังไงต่อคะพี่เทวแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาบ่มไว้ตรงนี้อีก48ชั่วโมงก่อนที่จะเอาไปลงในแปลงนาค่ะนี่เมาดูว่า24ชั่วโมงหลังจากที่เราเพาะแล้วเขาก็จะเริ่มมีลักษณะเป็นแบบนี้24ชั่วโมงเขาจะเริ่มเป็นเป็นต้นข้าวขึ้นมาแล้วค่ะอันนี้ก็คือ24ชั่วโมง24ชั่วโมงค่ะจะเริ่มมีหน่อข้าวขึ้นมานะฮะแล้วก็จะเริ่มเห็นการออกรากออกรากขาวๆ อันนี้เป็น48ชั่วโมงเพราะ48ชั่วโมงเขาก็จะอ๋อเราก็จะเห็นเยอะขึ้นเนาะใช่เขาก็จะหน่อข้าก็จะยาวขึ้นนะรากก็จะยาวขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูแต่เดี๋ยวหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จเราไปขั้นตอนไหนพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูที่แปลงนาเดี๋ยวเราผมพาไปชมที่แปลงนาเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปแปลงนากันต่อค่ะครับผมค่ะเดี๋ยวเราไป ฟังหน่อยค่ะว่าหลังจากที่เรามีการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะลักษณะของรากหรือว่าลักษณะรวมๆมันมีความแตกต่างจากที่เราไม่ใช้อย่างไงบ้างอะค่ะครับผมก็ปกติที่ไม่ใช้กับที่ใช้เนาะ,ะตอนนี้ผมจะย้อนกลับไปดูที่ไม่ใช้คงคงหาไม่เจอ,อเดี๋ยวดูที่ใช้แล้วกัน,นหลังจากที่เอามาลงแล้วหนึ่งวันที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ5วันถึง7วัน5ถึง7วันไม่เกิน7วันค่ะนี้จะดูการเดินของรากข้าวเนี่ย โดยโปกติแล้วเนี่ยข้าวรากจะประสานกันดีก็อยู่ที่ประมาณ1 3 1 4วันขึ้นไปแต่เราเราดูว่าข้าวลักษณะนนเนี่ยอยู่ประมาณ5-7าถึงเจวันแต่รากเขาจะมีความแตกต่างละก็จะเริ่มเป็นรากขาวเขาจะประสานกันพันกันมากขึ้นนะคือการออกรากเขา,เขาออกรากได้เร็วแล้วก็เยอะขึ้น ก็คือแตกต่างจากจากเดิมที่ไม่ได้ใช้สารปรับสภาพถ้ายังไม่ใช้รากจะไม่จะไม่เป็นลักษณะนี้จะเป็นแกบยังเป็นแกบดำซะมากกว่าแต่ก็มีรากบางส่วนค่ะแต่นี้รากเริ่มเริ่มเยอะขึ้นในขณะที่ข้าวยังอายุยังน้อยส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นก็จะเป็นรากซะส่วนใหญ่ใช่สีขาวๆนี่คือรากของข้าวทั้งหมดค่ะอันนี้ก็คือผลผลดีจากการที่เรามีการใช้สารปรับสภาพดินเพราะอันนี้ก็คือประมาณ16-20ถึงวันเราก็เตรียมที่จะม้วนละขึ้นอยู่ประมาณ18วันเดี๋ยวพรุ่งนี้กลางนี้ก็จะถูกด ค่ะเนาะเดี๋ยวดูรากของข้าวว่าเป็นยังไงอ่าโอเคค่ะเ,เราจะมาม้วนให้ดูที่เห็นเลยคือต้นข้าวแข็งแรงมสมบูรณ์นะคือต้นไม่อ่อนไม่หักไม่หักพับง่ายพอไปพอไปดําแล้วก็จะต้นตรงสวยตอนที่ม้วนเนี่ยเราจะม้วนเป็นก้อนหนึ่งคือ เร oh. าก็จะม้วนเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ <Okay. S 2> สังเกตลากข้าวแข็งแรงยังไงลากใหญ่ลากใหญ่ลากยาวค่ะ <Okay. S 2> เดินหาอาหารได้เก่งก็จะส่งผลกระทบกับลูกค้าปลายทางโอเคค่ะได้ข้าวที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปปักดำโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกับพี่ทวีกเกี่ยวก,กับการใช้สารปรับสภาพดินนะคะซึ่งทำให้ต้นข้าวแข็งแรงขนาดนี้นะคะจะเป็นใครแล้วก็มีคำแนะนำยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ว่าช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คาแนะนําคุณทวิทย์นะคะเกี่ยวกับการดูแลระบบรากของผันกล้าให้มีลักษณะที่ดีขึ้นนะคะนั่นก็คือนั่นก็คือคุณเศษตรกรานาคสะพานนั่นเองตื่นเต้นเจออีกแล้วก็เลยพูดผิดหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากที่เรามาเจอคุณทวิทย์เนี่ยเรามีการแนะนำยังไงให้ลักษณะของผันกล้าดีขึ้นเห็นอะไรคะก็ในในส่วนนี้นะครับเรามีทีมงานนะครับมีทีมงาน ที่ได้ทดล,ลองใช้แล้วนะครับกับแปลงกล้าของเขาอนนะครับแล้วก็บอกว่ามีอีอกส่วนหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือที่บ้านของคุณทวิทย์เนี่ยนะครับว่ามีการพอกล้าแล้วก็มีรถดำนานด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมา,าเข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามาพูดคุยซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็ทางคุณทวิทย์เนี่ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาพูดคุยให้ฟังว่าตัวาสารประสาลาดินของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องระ,ระบบรากได้ดีะนะครับคุณเทวิตก็ได้อ่านทั้งนั้นเดี๋ยวลองดูหลังจากที่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นระบบรากของเขาดีมากๆะนะครับรากขาวรากยาวและที่สําคัญก็คือเวลาเอาไปดำเนี่ยจะไม่หลุดนะครับไม่หลุดจากแผงเลยใช่ไหมครับตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากค,ค่ะแล้วลักษณะข,ของขั้นตอนการใช้ปริมาณการใช้แล้วคะมันก็จะแตกต่างจากที่เราใช้กับ ต้นข้าวที่เราไปพูดคุยกับเกษตรกรในหลายพื้นที่แต่ว่าตอนนี้เป็นของก้ามันจะแตกต่างกันยังไงหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างคะก็ปริมาณการใช้นะครับนะปริมาณการใช้ก็คือเราเราแช่มเล็ดพันเนี่ยหนึ่งซองต่ออ่างใหญ่ๆเลยนะครับแล้วแต่การประยุกต์ใช้คนะครับแล้วแต่การประยุกต์ใช้ของแต่ละแปลงแต่แปลงเนี้ยนะครับที่ได้ลองใช้เนี่ยหนึ่งซองต่ออ่างอ่างใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็เอามาฉีดอีกครั้งหนึ่งเราไม่ทิ้งเลยเออก็คือว่าใช้ไปครั้งแรกแล้วแล้วก็มาใช้อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยตัวสารปรับสภาพดินเองมันจะมีการเจือจางหรือประสิทธิภาพน้อยลงบ้างไหมคะเอาไม่ละครับก็คือ,อประสิทธิภาพของมันเย็นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้แล้วก็เพิ่มปริมาณลากให้ให้กับพืชได้ดีมากอืมค,ค่ะย้อนมาถามคุณทวิตลักษณะต่างๆที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเกษตรกร,ร,กรทางบ้านเนี่ยหรือเกษตรกร,ร,กรที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยมีเสียงตอบรับกลับมายังไงบ้างคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงตอบรับที่เกษตรกรค่ะพูดถึงไปในทีมงานของเรานะครับบอกได้เลยว่าหนึ่งเมื่อต้นข้าวสมบูรณ์แข็งแรงระบบรากออกเดินหากินได้ดีส่งผลกระทบแน่นอนเลยกับเกษตรกรคือเราไปปักดำแล้วข้าวจะติดตัวได้เร็วได้เร็วกว่าปกตินะฮะทั้นเสียงตอบรับที่ได้มาคือเขาถามว่าทําไมข้าวของเราดํากับเขาดําพร้อมกันทําไมของเราติดตัวได้ดีกว่าทําไมของเราเขียว เขียวกว่าทําทไมแตกกอได้เร็วกว่าเขานั่นคือนั่นคือสิ่งที่เขาพูดกลับมาสุดท้ายนี้ให้คุณเกษตรกรฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็กเกษตรกรทางบ้าน่อยคะครับแน่นอนเลยก็คือในเรื่องของอลดต้นทุนการผลิตนะครับเราสามารถลดลดการใช้นะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้นะครับและอีกอย่างหนึง่งก็คือถ้าเราใช้ลดดำนานเนี่ยนะครับถ้าใช้ลดดำนานเนี่ยนะแก้ปัญหาเรื่องวัชพืชนะเรื่องวัชพืชเรื่อง ข้าวดิบข้าวเด้งเนี่ยไ,ได้ได้อีกส่วนหนึ่งด้วยะนะครับฉะนั้นก็เลยหันกลับมานะครับหันกลับมาใช้ในเรื่องของลดดํามากขึ้นด้วยะนะครับเป็นเป็นผลดีที่ทําให้เกษตรเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตได้อีกด้วยค่ะพี่ทวิตบ้างฝากถึงคุมชนวทองบ้านรวมถึงเกษตรกร,ร,กรถ้าอยากจะเป็นเกษตรกรเรกรงินล้านบ้างทํายังไงคะหรือว่าหลายสิบล้านค่ะวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นผมไม่อยากให้ทุกคนเชื่อว่ามันดีจริง ถ้าท่านไม่ไปพิสูจน์หรือไปลองใช้เหมือนกับที่ผมทดลองนะครับค่ะก็ทุกอย่างก็ต้องมีการลองผิดลองถูกคือพี่ทวิตเนี่ยก็พร้อมที่จะลองทุกๆอย่างที่มีผู้มาแนะนําแต่ว่าจะลองแล้วดีหรือไม่ดียังไงก็ต้องดูผลอีกทีแต่ว่าในเรื่องของสารเกษตนีก็เห็นแล้วว่ามันดีขึ้นจริงๆนะคะควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณเกษตรกรแล้วก็พี่ทวิตนะคะที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรายการของเราแล้วก็กเกษตรกรทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะครับ ทุกทาคะเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกับเกษตรกรในวันนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ทําให้เราได้เห็นถึงความสําคัญของการทําเกษตรนะคะนั่นก็คือเรื่องของการทําเกษตรอินทรีย์เพราะว่าการทําเกษตรอินทรีย์นะคะส่วนหนึ่งเลยเราก็จะเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมนะคะทําให้ผลผลิตของเรามีประสิทธิภาพที่มากขึ้นเพราะว่าธรรมชาติยังไงก็จะต้องอยู่กับธรรมชาติค่ะ